สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับครูอุ้มมุมสบายก็ยังอยู่ที่แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับในเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณการหารเศษส่วนและก็จำนวนคละนะครับ เราจะมาต่อกันในข้อที่สองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปและที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในข้อที่สองนะครับ โจทย์ว่าสมุดเล่มหนึ่ง มีหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นนะครับ สมุดเล่มหนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่น มนใช้ไปเศษสองส่วนสาม ของนะครับ เน้นคำว่าของเล่มนะครับ มนใช้สมุด ไปแล้วกี่แผ่นนะครับ นี่คือคำถามนะครับ สมุดหนึ่งเล่ม มีหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่น มนใช้ไปแล้วเศษสองส่วนสามของเล่มนะครับ มนใช้สมุดไปแล้วกี่แผ่นนะครับ จากโจทย์เราก็มาแสดงวิธีคิดกันนะครับ โจทย์โจทย์ให้เราแสดงทั้งวิธีคิดแล้วก็วิธีทำนะครับ วิธีคิด นะครับ เดี๋ยวครูขอ ใช้รูปภาพนะครับ เพื่อให้นักเรียนมองภาพได้ชัดนะครับ โดยจะแบ่งอ ออกเป็นสามส่วนนะครับ เพราะเป็นเศษสองส่วนสามนะครับ จะพยายามแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน นะครับ ชึบ ไม่เท่ากันเท่าไหร่ การใช้รูปภาพในการ วิเคราะห์วิธีคิดวิธีทำก็ทำให้เรามองเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ ปึ๊บ ใช้ไปแล้วสองส่วนใช่ไหมครับ ครูก็ระบายสีไป สองส่วน แสดงว่าเหลืออยู่หนึ่งส่วนเนาะ นะครับ ใช้ไปแล้วสองส่วน ทั้งหมดนี้มีเท่าไหร่ครับ สมุด มีหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่น นะครับ ส่วนที่ใช้ไปก็คือส่วนที่ระบายสีนะครับ ใช้ ไปแล้ว เท่าไหร่นะ เศษสองส่วนสามใช่ไหมครับ เศษสองส่วนสามของเล่ม นะครับ นักเรียนพอมองภาพออกไหมครับ คือ สมุดหนึ่งเล่มนะครับ มีหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นนะครับ มนใช้ไปแล้วเศษสองส่วนสามก็คือถ้าแบ่งเป็นสามส่วนใช้ไปแล้วสองส่วนนะครับ คำถามมนใช้สมุดไปแล้วกี่แผ่นนะครับ จากแผนภาพเราก็มาแสดงจากภาพที่ครูวาดนะครับ เราก็มา แสดงวิธีคิดออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ ประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เศษสองส่วนสามนะครับ คำว่าของคือคูณ ของเล่ม ของเล่มก็คือ หนึ่งเล่มแต่มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นนะครับ ก็ของหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับนี่คือประโยคสัญลักษณ์นะครับ นี่คือวิธีคิดนะครับ วิธีคิดเพื่อให้นักเรียนมองภาพ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับอพอได้วิธีคิดแล้วนะครับ เราก็มา แสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบกันนะครับ วิธีทำ สมุด เล่มหนึ่งมีใช่ไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่น สมุด เล่ม หนึ่ง มี หนึ่งร้อยยี่สิบแผ่น มนใช้ไปแล้ว มนใช้ไปแล้ว เท่าไหร่ครับเศษสองส่วนสามอ่า ของเล่ม คำถามนะครับ มนใช้สมุดไปแล้ว กี่แผ่นใช่ไหมครับ มน ใช้ สมุด ไปแล้วนะครับก็คือเศษสองส่วนสาม ของก็คือคูณใช่ไหมครับคูณ หนึ่งร้อยยี่สิบก็คือ คูณหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นในหนึ่งเล่มนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สองคูณ หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ ส่วนด้วย สาม นะครับ สองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนด้วยสาม แผ่น ก็ได้เท่ากับ สองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะได้เป็น สองร้อยสี่สิบใช่ไหมครับแต่ก่อนที่เราจะคูณ ถ้าตัดทอนได้คุ้มอยากให้ตัดทอนนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเลขมัน ชัดเจนขึ้นนะครับ อย่างข้อนี้ สาม กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามารถตัด กันได้ใช่ไหมครับ เอาเลยเอา สาม มาตัดนะครับ สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม สี่ สิบสอง สาม ศูนย์ ได้ ศูนย์ เห็นไหมครับ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเหลืออยู่ สี่สิบ นะครับ ก็เอา สี่สิบ ไปคูณสองนะครับ สี่สิบ คูณสอง เป็น แปดสิบ แผ่น แปดสิบ แผ่น ส่วนเป็นหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนนะครับ เราก็สามารถตอบได้เลยนะครับ ยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ตอบนะครับ ก็คือ มนใช้สมุดไปแล้ว มน ใช้ สมุด ไปแล้วเท่าไหร่ครับ แปดสิบ แผ่นนั่นเอง เรียบร้อยนะครับ สำหรับในข้อที่สองนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็มาวิเคราะห์โจทย์แสดงวิธีคิดนะครับ แล้วก็มาแสดงวิธีทำ นะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามก็ อุ้มก็จะตัดไปอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ฝากนักเรียนช่วยติดตามกันต่อในคลิปต่อไปข้อที่สามด้วยนะครับ สวัสดีครับ